อยากพกปืนในรถแบบถูกกฎหมายกันไหมครับ วันนี้ผมมาสาธิตให้ดูกันชัดๆดีกว่า เห็นทนายทุกท่านชอบมากล่าวในเรื่องนี้ ท่านอาจจะไม่เห็นภาพว่าควรจะทำอย่างไรกันแน่ไปดูกันนะครับ ขั้นแรกท่านอยู่ในบ้านท่านท่านคงจะใส่ลูกกระสุนไว้ ท่านต้องเข้าใจนะครับว่าธรรมชาติของคนใช้ปืนเนี่ยเขาก็จะบรรจุกระสุนใส่ปืนไว้ ท่านเคลียร์ปืนเคลียร์กระสุนให้เรียบร้อยแล้วท่านเก็บกระสุนไว้ที่บ้านท่านให้เรียบร้อยนะครับ เคลียร์ปืนก่อนนะเคลียร์ปืนปลอดภัยก่อนนะ คล้องให้เรียบร้อย ปิดกล่องล็อกเตรียมที่จะเดินทาง ท่านปลดแม็กให้เรียบร้อยแยกกระสุนเรียบร้อย ถอดได้ถอดนะครับ ปืนเคลียร์นะครับ ถอดได้ท่านถอด ยังไม่พอใจนะครับเขาแถมมาให้จากโรงงานโคนะครับ ท่านจัดการแบบนี้ แยกแมกกาซีนออกจากกล่องนะครับ ไปครับเดินทาง ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันดีกว่า นอกจากท่านจะแยกปืนไว้หลังรถของท่านแล้ว กฎหมายให้ท่านล็อกกุญแจที่กล่องด้วยนะครับ ปิดให้เรียบร้อยนะครับ ท่านถือกุญแจมาซ่อนไว้ที่ลิ้นชักหน้ารถท่านซ่อนเลยนะครับ แล้วแมกกาซีนหรือว่าโม่ของท่านนะครับ มาเก็บในซองให้มิดชิดนะครับ แมกกาซีนที่ปลอดกระสุนย้ำว่าปลอดกระสุนเอากระสุนไว้บ้านนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ โม่นะครับใส่แบบนี้ เราเก็บไว้ในลิ้นชักให้เรียบร้อย ปิดล็อกให้ดีด้วยครับ กันเด็กเปิดโอเค นี่แหละครับตัวอย่างประเทศไทยกฎหมายนี้มีมาตั้งแต่ 2490 ไม่อนุญาตให้ท่านพกพาไปในที่สาธารณะ โดยที่ไม่มีเหตุจำเป็นภาษาทนายนะครับนี่ภาษาทนายตั้งแต่ 2490 แต่ความเป็นจริงท่านจะพกไหมแบบนี้ ถ้าเป็นผมนะ ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ โอเค ท่านเอาไปเก็บในบ้านนะครับ <laughs> ไม่ต้องเอาไปนะครับ ไม่ต้องเอาไป วิธีนี้เป็นวิธีที่ถูกกฎหมายนะครับ แล้วท่านจะไม่โดนตำรวจหรือว่าใครมาตรวจสอบท่านอย่างแน่นอน เอาเก็บไว้บ้านครับ ไม่ต้องเอาไป เก็บไว้บ้านเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องพกพาอาวุธปืนไปในที่ใด ๆ เก็บไว้ที่บ้านนะครับ รอผู้ร้ายมาเจอท่านที่บ้านก็พอนะครับ